ก็สวัสดีนะครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ วันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา บ่ายสามโมงยี่สิบนาทีนะครับ ก็มาแบบหล่อๆกันเลยนะฮะ ทั้งเสียงหล่อแล้วก็แต่งตัวหล่อกันมาเลย อย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่าทองคำครับ มันมีโอกาสปรับตัวลงมาถึงราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ ภายใน ยี่สิบ วันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วแค่ภายใน สอง วันครับ ทองคำก็ปรับตัวลงมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหก เหรียญเลยนะครับ อ่ะ เหนื่อยครับ กลับมาใช้เสียงปกติแล้วกันนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับชาวเหวนะครับ ที่สามารถหลุดพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้นะครับและแน่นอนครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญลงมาได้นะครับ คนที่ต้องรับเคราะห์กรรมต่อนะครับ ก็คือชาวดอยนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ในคลิปเฉพาะกิจครับ เราจะมาวางแผนแนวโน้มทองคำกันว่า นักลงทุนทองคำครับที่ติดดอยอยู่ตอนนี้ กับคนที่มีเหวต่ำกว่านี้เนี่ยนะครับ เราจะมา ซื้อขายทองคำกันอย่างไรดีนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนแว่นตานะครับ แล้วก็เข้าสู่โหมดปกติกันเลยนะครับ อ่ะ โอเค มาแบบหล่อๆให้นะครับ วันนี้ครับก็ ต้อง ยอมรับเลยว่าทองคำนะครับ มาเหนือความคาดหมายนะครับ และอย่างที่บอกครับว่า เทคนิคอลกราฟนะครับ มันขัดแย้งกับข่าวที่เกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจึงเคยบอกกับแฟนคลับทุกท่านเสมอว่าอาจารย์เติ้งเนี่ยมักจะอิงในเรื่องของเทคนิคอลกราฟเป็นหลักนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนข่าวเนี่ยผมให้น้ำหนักแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่เป็นไปตามคาดการณ์เอาไว้นะครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญลงมาได้นะครับ เทรนขาลงระยะกลางครับ ปัจจุบันก็ทำงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาแตะจุดต่ำสุดที่บอกเมื่อกี้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก เหรียญ เอ่อตอนนี้ค่าเงินบาทก็ป้วนเปี้ยนที่ สามสิบสามจุดสี่สอง บาทต่อดอลลาร์นะครับ เอ่อตอนนี้คนที่กำลังเครียดก็คงหนีไม่พ้น ชาวดอยนั่นเองนะครับ มีคำถามถามกันเข้ามามากมายนะครับ ว่าตอนนี้ทองคำจะมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนชาวเหวเนี่ยแน่นอนคนที่เล่นทองคำแท่งนะครับ ทองคำเนี่ยปรับตัวลงมาถึงประมาณ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ คนที่ติดเหวอยู่ก็น่าจะขาดทุนน้อยลง หรือไม่ก็จะสามารถปิดกำไรในส่วนของฝั่งเหวลงไปได้แล้วนะครับ คำถาม ที่ถามกันเข้ามาเยอะๆเลยก็คือทองคำจะดีดตัวกลับขึ้นไปได้อีกไหม ชาวดอยจะแก้พอร์ตยังไงดีนะครับทองคำจะลงต่อได้อีกเท่าไหร่นะครับแล้วจะลงไปลึกสุดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน ก่อนจะไปหาคำตอบกันนะครับผมก็เอาผลประกอบการ อี เอ Robot มาโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะก็กำไรนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าเหรียญนะครับตอนนี้นะแล้วก็ตอนนี้ก็มีภาพรวมก็ขาดทุนแค่ประมาณสี่เหรียญนะครับเอามาให้ดูตามนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากลงทุนทองคำด้วยระบบอัตโนมัติหรือว่า อี เอ Robot นะครับก็โทรมาสอบถามผมนะที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ ผมเติ้งครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับเติ้งนะครับ T E R N G นะครับมีแค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับโอเคไป คลิปเฉพาะกิจนะครับเราจะไปกันแบบเร็วๆนะครับเราจะไม่เป็นการไม่เสียเวลานะเพราะว่าผมแค่มาอัปเดตให้ว่าในช่วง สองสาม วันต่อจากนี้เนี่ยนะครับเราจะเล่นกันอย่างไรแล้ววางแผนกันอย่างไรดีนะครับซึ่งภาพรวมเนี่ยนะครับก็สามารถไปอิงจากในคลิปวันจันทร์ได้นะครับ ตอบทีละประเด็นก่อน ประเด็นแรกครับข้อที่หนึ่งเลยคำถามถามว่า ทองคำจะ rebound ขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ชาวดอยอยากรู้นะครับ ตอบให้ครับทองคำครับยังมีโอกาส rebound กลับตัวขึ้นไปได้นะครับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่กรอบราคา หนึ่งเก้าสองเจ็ด จนถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับอันนี้เป็นกรอบแรกที่มันจะ rebound ขึ้นไปแล้วก็กรอบที่สองครับอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับในกรอบที่สอง แต่ มีข้อแม้แบบนี้ครับว่าถ้ามันจะขึ้นไปถึงกรอบนี้ได้ครับทองคำเนี่ยมันจะต้องผ่านด่าน หนึ่งเก้าสองสาม ขึ้นไปให้ได้ก่อนเพราะด่านราคา หนึ่งเก้าสองสาม ครับมันเป็นสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับถ้ามันผ่าน หนึ่งเก้าสองสาม ขึ้นไปได้โอเคครับ หนึ่งเก้าสองเจ็ด หนึ่งเก้าสามศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า เนี่ยมันไปถึงแน่นอน แต่ถ้าเกิดมันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสองสาม ครับ นะหรือพูดง่ายๆว่า นอกจากต้องผ่าน หนึ่งเก้าสองสาม ได้แล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องยืนเหนือราคา หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ให้ได้ด้วยนะครับเพราะถ้ามันทำได้ทั้งสองแบบนี้เนี่ยทองคำถึงจะมีโอกาสขึ้นไปต่อ ข้อที่สองครับ จากข้อหนึ่งเมื่อกี้ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันยังไม่สามารถทำได้นะครับทะลุ หนึ่งเก้าสองสาม ไม่ได้ ยืนเหนือ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ไม่ได้นะครับหรือว่าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ลงมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยนะครับมันจะปรับตัวลงต่อ ไปถึง หนึ่งแป เก้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดเก้าห้า เนี่ยนะครับมีสูงมากนะครับฟลุกจริงๆนะครับอาจจะลงไปถึง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งแปดเจ็ดห้า เลยใน สองสาม วันนี้ ข้อที่สามครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังไม่สามารถทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับทองคำยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับขึ้นไปยังไงเดี๋ยวก็ถูกตบกลับลงมา ข้อที่สี่ครับ กรอบทองคำในช่วง สองสาม วันนี้นะครับจะอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำเนี่ยจะวิ่งต่อข้างนั้นทันทีนะครับแต่ระวังให้ดีครับทะลุออกไปข้างนั้นข้างนี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะวิ่งกลับเข้ามาอยู่ในกรอบเดิมก็คือ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่ห้าครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับย้ายตำแหน่งนะครับแทนที่จะ ดีดตัวขึ้นมาตอนนี้มันถอยหนีนะครับฉะนั้นจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวนะครับจดใหม่นะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งแปดหกห้า นะครับ ถ้าเกิดทองคำครับหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดหกห้า ลงไปได้ ทองคำถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวอีกทีหนึ่ง สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้น หรือว่าติดดอยตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เหรียญครับ ทะลุ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ หนึ่งเก้าสองสาม ถึง หนึ่งเก้าสองห้า ข้อที่สองครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าสองห้า ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าสามศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าสามสอง ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าสามสอง ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าสามเจ็ด จนถึง หนึ่งเก้าสามเก้า ข้อที่สี่ครับหมายสุดท้ายนะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอที่ หนึ่งเก้าสามเก้า ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าสี่ห้า จนถึง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แล้วก็ข้อที่ห้านะครับใครรอซื้อของถูกครับให้มารอซื้อที่ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า หนึ่งแปดเก้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งแปดเจ็ดห้า นะครับทั้งสามจุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound ในส่วนของคนที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะเล่นตามแผนนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญครับหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ได้อีกรอบหนึ่งนะครับเปิดขาย sell ตามไปเลยครับไปรอปิดกำไรที่ หนึ่งเก้าศูนย์สาม จนถึง หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์สาม ครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดเเก้าห้า จนถึง หนึ่งแปดเก้าเจ็ด ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดเก้าหก ครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดแปดแปด จนถึง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดแปดสอง จนถึง หนึ่งแปดแปดสี่ แล้วก็ข้อที่ห้าครับ หมายสุดท้ายนะครับ ตั้งเปิดขาย เอ่อ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดแปดสอง ครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดเจ็ดสาม จนถึง หนึ่งแปดเจ็ดห้า ได้เลยนะครับ ข้อที่หกนะครับ อันเนี้ยผมไม่ได้ขู่ให้กลัวนะ แต่ถ้าเกิดภายใน สองสาม วันนี้นะครับ ทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่านราคา หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าภายใน สองสาม วันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะ โอกาสที่จะได้เห็นราคาทองคำเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญในอาทิตย์หน้านะครับ มีสูงมากเลยนะครับ ฟังดีๆนะ ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งเก้าหกศูนย์ ใน สองสาม วันนี้นะครับ อาทิตย์หน้ามีโอกาสเห็นราคา หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทองคำนะครับ มันจะเป็นไปตามแผนขึ้นหรือลงอย่างที่บอกไว้ให้หรือไม่อย่างไรนะครับ โอเค จบนะครับสำหรับ Gold Spot นะ มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าหกจุดห้า กันบ้างนะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ทองแท่งออนไลน์นะครับ เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแล้วนะครับ จะกลับเป็นขาขึ้นระยะกลางได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทองคำเนี่ยจะต้องผ่านด่าน สามหมื่นแปดร้อย บาทขึ้นไปให้ได้นะครับ ถึงจะกลายเป็นขาขึ้นระยะกลางได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่าน สามหมื่นแปดร้อย นะครับ ทองคำครับจะปรับตัวลงต่ออีกรอบหนึ่ง ข้อที่สองครับ ใครอยากซื้อนะครับ รอทองคำครับ ทะลุราคา สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้ก่อนนะครับ ค่อยเปิดซื้อตามขึ้นไปนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นห้าร้อย ข้อที่สามครับ ถ้าเกิดทองคำครับ สามารถทะลุราคา สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้นะครับ ก็เปิดซื้อตามขึ้นไปได้อีกนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ นะครับ จนถึง สามหมื่นหกร้อย แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ ถ้าเกิดทองคำครับ สามารถทะลุราคา สามหมื่นหกร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ ก็เปิดซื้อตามขึ้นไปอีกครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดร้อย จนถึง สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ข้อที่ห้าครับ แต่ถ้าเกิดทองคำครับยังขึ้นไปนะครับ ไม่ผ่านด่าน สามหมื่นแปดร้อย นะ เดี๋ยวทองคำเนี่ยก็จะถูกตบกลับลงมานะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากเปิดขาย sell ครับ ไปดักรอในช่วง สามหมื่นเจ็ดร้อย จนถึง สามหมื่นแปดร้อย บาทเนี่ยตบ sell ลงมาได้นะครับ แล้วก็ข้อที่หกนะครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับ ก็ให้มารอซื้อที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วก็ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับ สามจุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับ ใครอยากเปิดขาย sell นะครับ ก็เล่นง่ายครับ รอดูแค่ทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทลงไปได้นะครับ เปิดขาย sell ตามลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดขาย sell ได้เรื่อยๆครับ จนกว่าราคาทองคำเนี่ยจะลงไปป้วนเปี้ยนถึงระดับราคาประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทครับ อันเนี้ยก็พอก่อนนะครับ อย่าไปไล่เปิดขาย sell แล้วนะครับ เพราะว่า ตรงจุดนี้เนี่ยทองคำน่าจะเริ่มพักตัว แล้วจุดนี้ถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันจะเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มแห่เข้าซื้อนะครับ เราก็พักตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไล่เปิดขาย sell มันดีดตัวกลับขึ้นไป ค่อยเปิดขาย sell ทิ้งลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า ก็คงมีแค่นี้นะครับ ผมมาสรุปให้สั้นๆแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือวันศุกร์เนี่ยผมอาจจะกลับเข้ามาทำรายการ YouTube ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ พอผมอัดคลิปส่งมาปั๊บท่านจะได้รับข่าวสารทันทีนะครับ เจอกันใหม่ครับกับอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ